มีคนเคยบอกว่าความรักชนะทุกอย่าง ร้อยทั้งร้อยคงเบะปากบอกว่าน้ำเน่า นั่นเพราะเขาอาจจะยังไม่รู้จักความรักของผู้ชายคนหนึ่งที่ทุ่มเทให้กับผู้หญิงคนหนึ่งอย่างสม่ำเสมอตลอดสิบปี แม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายเขาก็ไม่หวั่นไหวยังเฝ้าดูแลแล้วก็มอบให้เธอแต่สิ่งดีๆเท่าที่ชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ ตามสูตรเป๊ะ แต่นี่คือเรื่องจริงของ อวิกาและธนพล
I know I'd never treat you mean.
ธนพลหรือบุญชูเป็นหนุ่มหน้ามนคนธรรมดาที่หน้าตาก็ไม่ได้โดดเด่นนามสกุลก็เอาไปเบ่งใครไม่ได้ แต่พระเจ้าได้ให้เสียงอันทรงเสน่ห์มาเป็นพรสวรรค์ ไม่แปลกที่เขาจะเบนเข็มชีวิตไปยึดอาชีพดีเจ แล้วก็ได้เป็นดีเจสุดฮอตแห่งคลื่น Radio Boat Satellite ดังระเบิดไปทั่วบ้านทั่วเมือง
พี่บุญชูเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างน่ารักใจดีถึงขั้นน่ารักมากเลยค่ะ
โอ้โห สาวๆนี่มารอกันเพียบเลยนะ
ถ้าสมมติว่าประกบนักร้องนี่นะคะไม่ทราบว่าใครจะแพ้ใคร
เขาก็เป็นดีเจที่ประสบความสำเร็จเร็วมากความเฉยๆความซื่อๆกลายเป็นเสน่ห์ที่มัดใจผู้ฟังจำนวนมาก
อวิกาหรือเอ๋สาวขาวหมวยสวยดูซื่อๆจริงใจ เรียบร้อย โรแมนติกเป็นผู้หญิง perfect ที่หนุ่มๆรุมหมายปอง นี่แหละครับนางฟ้าของบุญชู เอ๋เป็น working woman คุมลูกน้องชายหญิงเป็นสิบสิบเห็นหน้าตาใจดีแต่เวลาโหดโหลูกน้องไม่กล้าเข้าใกล้
โหดจริงๆค่ะ confirm
ถอยห่างๆเลยดีกว่าครับ ให้คุณรีบหาทางชิ่ง <laughs> โดยเร็วที่สุด
จริงๆเป็นคนใจดีค่ะ
บางทีนะคะไปหาลูกค้าชีแบบช่วยเราถือของเยอะกว่าจนคนนึกว่าเราอะ <laughs> มานึกว่าเราเป็นลูกเสีย
ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกที่งานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง What Women Want ตอนนั้นเนี่ยบุญชูไม่รู้หรอกว่าผู้หญิงต้องการอะไร แต่นาทีแรกที่เขาเห็นเธอโอ้แม่เจ้าเขารู้ทันทีว่าชีวิตต้องการอะไร บุญชูและเอ๋กลายเป็นคู่รักคู่หวานที่น่าอิจฉาที่สุดคู่หนึ่ง ถ้าเป็นคนธรรมดา เรื่องมันก็คงจะจบตั้งแต่ตรงนี้แบบ happy ending แต่ว่า เอ๋ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา เธอเป็น ลูกสาวเจ้าพ่อที่ขึ้นชื่อว่าหวงลูกสาวเป็นที่สุด โอ้โหลำพังแค่เอาชนะใจนางฟ้าของเขาให้ได้เนี่ยก็ยากพออยู่แล้วครับ แต่นี่บุญชูต้องเจอกับอุปสรรคชิ้นโตด้วยการพิชิตใจว่าที่พ่อตาให้สำเร็จ บุญชูเริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเอ๋เรื่อยๆมารู้ตัวอีกทีก็ปาเข้าไปสิบปีแล้ว ความเสมอต้นเสมอปลายและการดูแลเอาใจใส่ในตัวเอ๋ตลอดมา กลายเป็นสิ่งที่ละลายความหวงแหนของพ่อได้สำเร็จ และเปลี่ยนเป็นยอมรับให้เขาเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว
เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็เป็นคนที่จริงใจ สิ่งที่รู้สึกดีที่สุดคือเขาเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า คือเรามีความหมายสำหรับเขา แล้วก็มีคุณค่า
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นยังไงข้างหน้าทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะรักษาความความรู้สึกดีๆที่มีให้กันและกันให้มั่นคงตลอดไป
พร้อมที่จะเริ่มต้น เดินไปด้วยกัน ไม่มีใครอยู่ข้างหน้า แล้วก็ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง แต่เดินไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ว่าถ้าชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นดังคำร้องที่เพราะและซึ้งจับใจ ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนานโอ้ ดังในใจความบอกใน กวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
ให้มันเป็นเพลง บนทางเดินเคีย
ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน แต่ในใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
วันนี้
วันดีต้องมีกันสักครั้งเอชูรวมพลังสร้างครอบครัวใหญ่อยากให้สุขี happy ตลอดไปไม่ต้องมีวันไหน sorry sorry
มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน